เฮ้ย โอ้ยสวัสดีครับพี่ชาย
ดีครับ
โอ้ยอันนี้รุ่นอะไรอะครับลูกพี่
อ๋อปาเจโร่ครับ
โอ้ปาเจโร่เหรอ พอดีผมจะผ่านไปด้านบนอ่ะพี่ผมขอ ลองสักรอบได้ไหมพี่สัก3
อ๋อได้สิได้สิได้เลยได้เลย
ล้านลูกพี่พอสะดวกไหม โอเคครับลูกพี่เชิญเลยครับลูกพี่ หาเงิน 3M ก่อนไปตลาดอะคนดู โอ้ เมืองนี้เขาน่ารักนะท้าแข่งเอาไปทุกรอบ โอเคครับคุณพี่5 4 3 2 1ไปครับ ไปครับคุณดูปาเจโร่เราไหวอยู่แล้วคุณดู เราไหวอยู่แล้วคุณดู 3M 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 เพื่อน 3M เพื่อนนิดเดียวควบพอลูก
ได้ครับมาจากรถได้ครับ
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ย
ครับ
อันนี้สายตรวจเหรอพี่อุ้ยผมขอโทษครับ
อ๋อ ใช่ครับ
โอ้โหเจอต่อเจอ
เนี่ยลุงนัท
ต่อ เจอต่อ
ข้อหาเบื้องต้นก็จะมีแข่งรถบนถนนนะคร
ครับผมก็นึกว่าวัยรุ่นมาดื่มบุหรี่ดูดบุหรี่อยู่ข้างถนนนะฮะ
ับ โอ้โหไม่ใช่หรอกครับ
ขอ โอ้โหอันนี้เหมือนสายอันนี้สายสืบเลยครับ
อ๋อใช่ครับ พอดีว่าได้ข่าวแถวนี้มันมีแข่งรถกันนะหาที่แข่งอยู่พอดีว่าเขาไปตรงไหนกันนะ
โอ้ โห โอ้โหอย่างเนียนเลยโอ้โหแล้วเอารถซิ่งมาด้วยนะ
เอาแน่นอนครับมันต้องแฝงตัวนี่นะ